สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23 Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตัวแอมมิเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ช่วงวันหยุดยาวนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเดินทางขึ้นเหนือนะคะ อย่าลืมค่ะ แวะพักกายพักใจที่คาเฟ่ของพวกเราได้นะคะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ เพื่อนๆคะขอไลค์ด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ หากใครที่ดูอยู่และยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ขอเริ่มกันที่การให้สัมภาษณ์ของ Adam Silver นะครับ Commissioner ของ NBA หลังจากที่มีการประชุมฝ่ายบริหารของ NBA เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นธรรมเนียม ผู้นำของ NBA อย่าง Adam Silver ต้องมากล่าวสรุปนะครับมา address เกี่ยวกับการประชุมที่เกิดขึ้นให้กับบรรดาสื่อเนี่ยเขาได้รับทราบ ซึ่งตัวของ Adam Silver เองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าทาง NBA เนี่ยคือพร้อมเดินหน้าเข้าสู่ในฤดูกาลใหม่แบบเต็มที่มากๆเลย ตามกรอบเวลาการทำงานแบบปกติแล้วนะครับในส่วนของเรื่องการ take foul นะครับการแข่งขัน play in เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ Adam Silver เขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรประหลาดใจเลยครับเพราะว่ามีการพูดคุยก่อนหน้านี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจึงถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่สิ่งที่บรรดาสื่อเขาให้ความสนใจนะครับนั่นคือสิ่งที่ Adam Silver เขาพูดถึง Kevin durant เนี่ยแหละครับที่เจ้าตัวมีการขอให้ทางทีม Brooklyn Nets เนี่ย trade ตัวของเขาออกไปนะครับซึ่งตัวของ Kevin durant เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เซ็นสัญญากับ Brooklyn Nets ออกไปอีก 4 ปีนะครับมูลค่ามหาศาลมากๆเลย ตัวของ Adam Silver เขาไม่ happy นะครับที่เรื่องทุกอย่างเนี่ยมาจบกันที่นักกีฬาขอ trade ออกจากทีมแบบนี้ ดังนั้นครับการประชุมครั้งต่อไปครับการประชุมตกลงผลประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างฝ่ายบริหารของลีกนะครับเจ้าของทีมแล้วก็สมาพันธ์ผู้เล่นนี่แหละจะต้องมีการพูดคุยเกี่ยวกับนักกีฬาขอทำการ trade ลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะครับกับบรรดาทีมที่มอบสัญญามหาศาลให้กับนักกีฬานะครับทางทีมเนี่ยก็ต้องคาดหวังบางอย่างกลับมาจากนักกีฬาบ้างนั่นคือการอยู่กับทีมยาวๆสมกับมูลค่าที่ทางทีมเขาให้ไปนะครับนี่คือสิ่งที่ทั้งตัวของ Adam Silver เขาออกมาบอก คือจะต้องเป็นลักษณะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงร่วมกัน แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็อยู่กันไปยาวๆนะครับไม่ใช่มาจบกันที่นักกีฬาขอทั้งทีม trade ออกไปนะครับ ซึ่งตัวของ Adam Silver เองเนี่ยเขาก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยจะต้องมีการคุยนอกรอบแน่นอนระหว่างทีมระหว่างนักกีฬาระหว่างเอเจนต์ของนักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยแหละแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ค่อย happy ครับที่ต้องมาจบลักษณะแบบนี้ ดังนั้นพวกเราเนี่ยรอการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เลยครับไปต่อกันที่เรื่องของ load management นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ตัวของ Adam Silver เขาออกมาบอกว่าในการประชุมตกลงผลประโยชน์ร่วมกันครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะต้องพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันย้อนกลับไปเนี่ยนะครับทาง NBA เนี่ยเขาก็พยายามนะครับเขายกเลิกการแข่งขัน 4 เกมใน 5 วันออกไปแล้วนะครับต่อไปนี้จะไม่มีแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่การแข่งขันแบบ 3 เกมใน 4 วัน แล้วก็การแข่งขันแบบ 2 วันติดเนี่ยแหละครับซึ่งทางลีกเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันน้อยที่สุดนะครับเพื่อประโยชน์ของทางทีมแล้วก็ตัวของนักกีฬาเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการแข่งขันติดๆกันหนักเกินไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับทาง NBA เนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเอามาปรับแต่งโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละในฤดูกาลปกติเนี่ยแหละแต่สุดท้ายแล้วตัวของ Adam Silver เองเขาก็ทราบดีนะครับว่าบรรดานักกีฬาและก็ทีมเนี่ยยังไงก็ต้องให้นักกีฬาตัวหลักของทีมเนี่ยพักแน่นอน ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยนะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติมากๆเลยในปัจจุบัน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็กระทบหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางลีกเองหรือว่าจะเป็นบรรดาแฟนๆอย่างพวกเราก็ตาม ซึ่งในจุดนี้เนี่ยนะครับตัวของ Adam Silver เองเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าในอนาคตทางลีกเนี่ยอาจจะให้เงินพิเศษให้เงินโบนัสนะครับกับนักกีฬาที่ลงสนามทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง ส่วนจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อ เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมาโดยตลอดนะครับของทาง NBA คือนักกีฬาเองเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะพักร่างกายนะครับเพื่อความสดเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขาลากการลงสนามมากๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น นี่คือหลักของวิทยาศาสตร์การกีฬาเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริง แต่ทั้งลีกเองเนี่ยเขาก็ต้องการให้นักกีฬาเนี่ยลงสนามทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับเพราะมันจะเกี่ยวพันไปถึงบรรดาแฟนๆอย่างพวกเราในการขายตั๋วเข้าไปรับชมเนี่ยนะครับอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยครับแฟนบาสชาวไทยอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลกว่า 20 ชั่วโมงนะครับเพื่อไปชมเกมการแข่งขันแบบสดๆในสนามเนี่ยแหละและถ้าเกิดสมมุติไปถึงปุ๊บเนี่ยนักกีฬาที่เราอยากจะดูเหลือเกิน และสุดท้ายเขานั่งพัก หรือว่าเบรกร่างกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหมดโอกาสชมเนี่ยนี่ถือว่าเป็นความเซ็งเป็นความเศร้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหกว่าจะเดินทางมาได้รับชม และเพื่อนๆลองคิดถึงแฟนๆทั้งโลกสิครับที่เดินทางมาเพื่อชมเกมการแข่งขันสดๆในสนามเนี่ยจะเดือดร้อนขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ทางลีกเนี่ยเขาก็ต้องระวัง เหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องหาทางออกร่วมกันให้จงได้นะครับในการประชุมตกลงผลประโยชน์ร่วมกัน ส่วนตัวแอดมินก็เชื่อว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าทิศทางของ NBA ณเวลานี้เนี่ยคือดีมากๆเลย ภายใต้การนำของ Adam Silver Commissioner คนปัจจุบันเนี่ยแหละครับเขาออกมาบอกเช่นเดียวกันนะครับว่ารายได้มวลรวมของลีกเนี่ยเห็นตัวเลขแล้วตัวของเขายังตกใจเลยนะครับนั่นก็คือ 10,000 ล้านเหรียญเลยนะครับหรือกว่า 360,000 ล้านบาทนี่แหละตัวของ Adam Silver บอกว่าโหตัวเลขตัวนี้เนี่ยเขาประหลาดใจมากๆเลยทั้งๆที่ยังคงอยู่ท่ามกลางปัญหาของเรื่องโควิดนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ทางลีกเนี่ยเผชิญเรื่องของปัญหาโควิด -19 เนี่ยแหละพวกเขาปวดหัวมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับรายได้มวลรวมของพวกเขาเอง แต่ตอนนี้เนี่ยโหทุกอย่างไปได้สดใสมากๆเลยนะครับตัวของ Adam Silver เองเนี่ยนะครับเขายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่าการแข่งขัน Summer League ที่มีขึ้นในลาสเวกัสนี้เนี่ยโอ้โหสร้างรายได้มวลรวมให้กับบรรดาพื้นที่ท้องถิ่นแถวนั้นเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะครับกว่า 125 ล้านเหรียญหรือกว่า 4,500 ล้านบาทนี่แหละครับห้องโรงแรมต่างๆของลาสเวกัสเนี่ยมีการจับจองกว่า 70,000 ห้องนะครับการขายตั๋วในการแข่งขัน Summer League เนี่ยมีกว่า 135,000 ใบนี่แค่เฉพาะ Summer League อย่างเดียวนะครับและเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับการแข่งขันแต่ละเกมการแข่งขัน All Star การแข่งขัน NBA Finals มวลรวมทุกอย่างเนี่ยนะครับโอ้โหทำเงินให้กับ NBA ได้อย่างมหาศาลมากๆเลยนี่คือสิ่งที่ทาง Adam Silver เนี่ยเขาออกมาพูดด้วยความภูมิใจมากๆเลยนะครับ
เราไปต่อกันที่ทีม Milwaukee Bucks กันซะหน่อยนะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะทางทีมประกาศว่าคริสมิลตันนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นข้อมือซ้าย และก็คาดว่าจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันก่อนที่ฤดูกาลหน้าจะเปิด ตัวคริสมิลตันเองเนี่ยค่ะเขาจะมีอายุครบ 31 ปีเนี่ยในเดือนหน้า ในฤดูกาลที่จบไปค่ะเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 66 เกมนะคะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 20.1 แต้ม 5.4 rebound 5.4 แอสซิสต์เขาสามารถติดออลสตาร์ครั้งที่ 3 นะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะในเพลย์ออฟรอบแรกนะคะที่เจอกับชิคาโกบูลส์เนี่ยเขามีอาการเจ็บเข่าซ้าย ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ในช่วง 10 เกมหลังสุดของเพลย์ออฟไม่สามารถช่วยทีมได้ค่ะ Milwaukee Bucks เนี่ยแพ้ต่อบอสตันเซลติกส์นะคะในเกม 7 ค่ะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบัคส์เนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานผู้เล่นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยนะคะ แต่ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ หากอยู่กันครบๆไม่เจออาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวเหลือเกิน
ไปต่อกันที่ข่าวที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยนะครับให้ความสนใจมากเหลือเกินณเวลานี้นั่นคือการที่ทางทีม utah Jazz นะครับออกมาประกาศว่าพวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอการ trade นะครับของ Donovan Mitchell เนี่ยแหละทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางทีม utah Jazz เขาก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่มีความคิดใดๆทั้งสิ้นครับใครที่จะโทรมาพูดคุยเรื่องการ trade ของ Donovan Mitchell เนี่ยวางสายทันทีเลยแต่ล่าสุด GM ของทีมนะครับอย่างจัสตินแซนิกเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าการทำทีมใน NBA เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่มีการ trade รูดี้โกแบร์เกิดขึ้นพวกเขาได้สิทธิ์ draft เพียบเลยนะครับทางทีมก็ยังคงเจตนานะครับที่จะสร้างทีมรอบๆตัวของ Donovan Mitchell แต่หลังจากที่มีการประชุมพูดคุยกันทางฝ่ายบริหารนะครับพวกเขาต้องการที่จะสร้างทีมไปสู่แชมป์ให้จงได้ดังนั้นครับแม้ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะ trade Donovan Mitchell ก็ตามแต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าแพ็กเกจในการ trade Donovan Mitchell เนี่ยที่ได้กลับมาเนี่ยโอ้โหมีค่ากับทีมมากๆในอนาคตนะครับและมีโอกาสทำให้พวกเขาเนี่ยไปสู่แชมป์ได้ดีกว่าที่ตอนนี้มีอยู่เนี่ยพวกเขาก็อาจจะตัดสินใจก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง GM ของทีมเนี่ยเขาออกมาบอกซึ่งตัวของ Donovan Mitchell เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาเบอร์หนึ่งของ utah Jazz เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเขาจะต้องได้กลับมาจากการ trade Donovan Mitchell เนี่ยจะต้องแบบโอ้โหสุดๆมากๆเลยไม่อย่างนั้นทางทีมก็ไม่มีทาง trade แน่นอนเพราะว่าตามข่าวแล้ว Donovan Mitchell เขาไม่ได้ขอให้ทางทีม trade ตัวของเขาออกไปนะครับปัจจุบันตอนนี้ตัวของ Donovan Mitchell เนี่ยอายุ 25 ปีค่าเฉลี่ยของตัวเขานะครับ5ฤดูกาลที่อยู่กับ utah Jazz เนี่ยทำแต้มระดับ 23.9 แต้มกับ 4.5 แอสซิสต์ร่วมนำทีมเข้าสู่เพลย์ออฟตลอดทั้ง 5 ฤดูกาลที่เขาอยู่เลยนะครับติดออลสตาร์อีก 3 สมัยเซ็นสัญญาระดับ Max Contract นะครับ5ปี 163 ล้านเหรียญปัจจุบันเหลือสัญญาอีก 4 ฤดูกาลนะครับมูลค่าประมาณ 134.9 ล้านเหรียญนี่แหละครับปัญหาคืออะไรปัญหาของ utah Jazz ก็คือแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะดีเหลือเกินนะครับในฤดูกาลปกติก่อนหน้านี้ 2 ฤดูกาลเนี่ยถือว่าเป็นทีมอันดับ1ของลีกด้วยซ้ำไปแต่พอเข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยทีมของพวกเขาไปไม่สุดจริงๆนะครับไปได้แค่เพลย์ออฟรอบ 2 ไม่มีแม้แต่โอกาสจะสัมผัสนัดชิงสายด้วยซ้ำไปครั้งสุดท้ายที่พวกเขาสามารถเข้าสู่นัดชิงสายได้เนี่ยนั่นก็คือปี 2007 นะครับหลังจากนั้นผ่านมาโอ้โหไม่เคยสัมผัสเลยครับดังนั้นจึงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยแหละครับและทางทีมก็ตัดสินใจเดินหน้าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ trade รอยส์โอนิลไปก่อนตามด้วยรูดี้โกแบร์นะครับเรียกว่าค่อยๆมีสัญญาณบ่งบอกนะครับแล้วก็เริ่มฟังข้อเสนอการ trade ของ Donovan Mitchell ในครั้งนี้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าทางทีม utah Jazz เนี่ยปิดโหมด win now แล้วนะครับพวกเขาไม่ได้สร้างทีมไปสู่ชัยชนะในเร็วๆนี้แล้วนะครับเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับมีการเอาสิทธิ์ draft มาสะสมแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่ทาง utah Jazz เขาตัดสินใจแล้วนะครับในส่วนของ Donovan Mitchell ครับไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่ครับที่ได้ตัวของเขาไปเรียกว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีผลกับทีมทันทีเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับตัวของ Donovan Mitchell เนี่ยก็ถือว่าเป็น1ใน5การ์ดนะครับที่สามารถทำระดับ 20 แต้มได้ตลอดทั้ง 5 ฤดูกาลแรกของตัวเขาเองครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั่นคืออเลนไอเวอร์สันเนี่ยแหละครับที่ทำได้จากอเลนไอเวอร์สันวันนั้นนะครับก็มาเป็น Donovan Mitchell ในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะทำแบบนี้ได้และทันทีที่มีข่าวนะครับว่า utah Jazz เนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอการ trade โอ้โหก็มีหลายต่อหลายทีมเลยครับที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างนิวยอร์ก nets อย่างไมอามี่ฮีทแบบนี้เนี่ยนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวเราคงต้องมามโนการ trade ของ Donovan Mitchell กันแล้วล่ะครับแอดมินตูน
ข่าวของทีม Milwaukee Bucks ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ หลังจากที่มีข่าวการผ่าตัดของคริสมิดเดิลตันไม่นานเองนะคะ ทางทีมมีการประกาศค่ะต่อสัญญากับทางแพทคอนตันนะคะ ออกไปอีก 3 ปี 28.5 ล้านเหรียญ ปีสุดท้ายเนี่ยมี Player Option ตัวของแพทคอนตันเองค่ะ ตอนนี้นะคะ รับสัญญาปีสุดท้ายกับทาง Milwaukee Bucks อยู่ที่ 5.7 ล้านเหรียญทำให้ตอนนี้ค่ะ สัญญาเบ็ดเสร็จของตัวเขาเองกับทีมเนี่ยอยู่ที่ 4 ปี 34.2 ล้านเหรียญค่ะ อยู่กับทีมยาวๆต่อไปเลยนะคะแพทคอนตันค่ะเขาคืออดีต draft รอบ 2 ปี 2015 ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นสำรอง rotation หลักให้กับทีม ทั้งนี้ค่ะต้องชื่นชมการพัฒนาของตัวเขาเอง โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนน ในฤดูกาลที่จบไปค่ะ เขามีการยิง 3 คะแนนมุมข้างเนี่ยนะคะถึง 45%ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มนะคะจำนวนนาทีการลงสนามทำการแข่งขันการยิง 3 คะแนนเนี่ยดีที่สุดในชีวิตการเล่นค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมรับเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวเลยนะคะ เป็นกำลังสำคัญให้กับ Milwaukee Bucks ต่อไป
ปิดท้ายกับข่าวของ San Antonio Spurs กันสักหน่อยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬานะครับแต่เป็นทางทีมครับตกลงกับบริษัท Self Financial เป็นสปอนเซอร์บนเสื้อแข่งหรือว่า Jersey Patch Sponsor รายใหม่เนี่ยแหละครับบริษัท Self Financial เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการเงินตั้งอยู่ที่เมือง austin นะครับเป็นเมืองหลวงของรัฐ texas เนี่ยแหละครับรายละเอียดของมูลค่าสปอนเซอร์รายใหม่นี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยเกิดขึ้นแต่แว่วๆมาว่าทางทีม San Antonio Spurs เนี่ยจะได้หุ้นของบริษัท Self Financial นี้ด้วยนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับพวกเราแฟนบาสเนี่ยก็จะได้เห็นสปอนเซอร์รายใหม่นะครับบนเสื้อแข่งของ San Antonio Spurs หลังจากที่ Frost Bank นะครับหมดสัญญา 3 ปีนะครับบนเสื้อแข่งของพวกเขาเองแฟนๆของทั้งทีม San Antonio Spurs ตั้งแต่ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ trade เดริกไวท์ก่อนหน้านี้มีการ trade เดชอนเต้เมเร่ มีการเปลี่ยนสปอนเซอร์บนเสื้อแข่งแล้วนะครับและเดี๋ยวพวกเขาต้องรออีกนะครับเพราะว่าทางสนามเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเช่นเดียวกัน เพราะว่าบริษัท AT&T เนี่ยนะครับที่ใช้ชื่อสนามมากว่า 20 ปี พวกเขาไม่ต่อสัญญาการใช้ชื่อสนามแล้วนะครับย้อนกลับไป 20 ปีที่ผ่านมานี่นะครับบริษัท AT&T เนี่ยเขาเซ็นสัญญา 41 ล้านเหรียญนะครับในการใช้ชื่อสนามของ San Antonio Spurs เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทางสนาม San Antonio Spurs จะเปลี่ยนไปใช้ชื่ออะไรนะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบนะครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีเดย์ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ